สวัสดีครับผมอยู่ในรายการหมีไฟนะครับ อยู่เกม Minecraft part 2นะ ไปเลยไปสนุกกันวู้ไปวันที่5เช้าเช้าเอ้ามันยังไม่เช้าด้วยว่ะแม่งนอนไปดีกว่านอนเลยเอาแล้วกดยังไงอ่ะไม่มีปุ่มขึ้นอ่ะเอากดเลยเหรอโอเคนอนวันที่5ก็นอนเลยครับผมไป ต่อไปวันที่6ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน ไปหาอะไรทำกันดีอู้ เอานี่ผมจะบอกอะไรให้ ผมรู้วิธีจัดการพวกนี้แล้วอ่ะ นี่ ตุยแล้ว เป็นไงล่ะ ไล่ล่าล่างานนี้วาบุญแน่ พวกเองวาบุญแน่ไอ้น้อง เอาไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์ใช่ไหม ไดโนเสาร์ใช่ไหมเอาแล้วมันไม่กัดเราอ่ะ อะไรเนี่ย ตามตูดมันไปดิ อ๋อ ได้ขาไก่มา อะไรก็ไม่รู้ ช่างแม่งมันไม่กัดเราวะ โอ้ เจอไข่ฟองนึง ไปแล้วเก็บไข่ ฟันที นี่ เรียบร้อย โอเค ไล่ล่าดีกว่า ผมรู้วิธีจัดการมันแล้ว ไอ้เพลงดาบ ชิบิเลโชเอ็นในน้องกระบวนท่าที่หนึ่งเอ้า ขาอะไรวะ ขาตัวอะไรไปดูดิ ชึบ โบสิมส้มๆกำลังคำรามพอดีเลย มุ่งหน้ามาหาเราแล้ว ฟันขาต้องฟันขาตุ่มอุ่มเอ้าโอ้โหกัดแรงมากเลยหัวใจหายไป3ดวง ฟันขาไปฟันขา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 ยำยำยำฟันขาแบบยำยำฟันขาแบบยำยำคำรามนี่แหละคำรามก็ตุ๋ยไปน้องไม่เล่นตุ๋ยไป แดกเนื้อชัวร์เลยโชว์ไล่ล่ากันเลยเหอะรู้สึกว่ากำลังสนุกสนานละ ไป ปึ๊บ ชึบชึบไม่เจออะไรเลย เดินไล่ล่าไดโนเสาร์ไม่เจออะไรสักตัว เจอดอกไม้สีเหลืองๆ กับป่าเขียวกระจีอุ้ย เชี่ยมีผึ้งแล้วก็ จระเข้จระดีที่มันขายาว ที่มันวิ่งเร็ว <laughs> จระเข้สมัยโบราณไดโนเสาร์จระเข้เอ้ย จะกัดผมเหมือนหมา เดินวิ่งเป็นหมาเลยจระเข้สมัยยุคโบราณเนี่ยยุคล้านปีเนี่ยเดินวิ่งเป็นหมาเลย แล้วก็ไม่รอดผมอยู่ดีนะครับผมเก่งไง ลาวาตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เวลาผมใจไรล่ะก็ไม่เจออะไรเจอฟักทอง อย่างเดียวกูหายากนะฟักทองเก็บเก็บเก็บเผื่อเอาไปทำแบบว่าโคมไฟแล้วก็พวก มีเหล็กหน่อยก็ทำโกเลมนะ เก็บ ฟัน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  ฟันฟัน ฟันแบบยาวๆครับเก็บยาวๆเพราะว่าจำเป็นมากฟักทองผมต้องการมากๆคือบางเกมบอกว่าหาไม่เจอเลยไงบางเกมที่ผมเล่นที่ผ่านมา ไปแม่น้ำดูเจอไข่หนึ่งฟอง เย้ ผมจะได้เลี้ยงไดโนเสาร์แล้วเหรอผมจะมีสัตว์ขี่เป็นไดโนเสาร์แล้วอย่างเฟี้ยวเลยอ่ะ อ้าวเจอตัวอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์สีเขียว เอ้าตัวนี้เป็นตัวกินพืชเหรอ เอ้า ฟักไข่เหรอเนี่ยเฮ้ย มันนั่งน่ารักจังวะ ฟักไข่แน่นอนใช่ไหม นี่ผมคิดไปเองวะ หรือว่านั่งรอผัวมันที่แม่น้ำเรียกที่แม่น้ำหรือเปล่าเป็นแม่นาคประมาณเนี้ย <laughs> ไปดีกว่า ไปกลับบ้านเถอะมันไม่มีไดโนเสาร์ที่มาต่อกรเราได้จังหวะเนี้ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยชึบ เอาไข่ที่เราเก็บ ไปฟักในนี้ ติด ไข่เอาไข่มาเลี้ยงไว้เลยเลี้ยงมันตับเลย อ่ะวางไป แล้วฟักกันยังไงอะทีนี้เอาวางลง เอายังไงอะ อย่างนี้เปล่าวะ เอาวางไว้เอาอะไรเนี่ยงงฟักยังไงอะ วางเรียงๆไป อ๊บ ไม่ได้ วางแม่งวางเพื่อมาเพื่อไปวาง ประตูก็เปิดทิ้งไว้แม่งไม่ต้องปิดหรอก โอเค เดี๋ยวรู้ว่า มันจะทรพีเราหรือเปล่า <laughs> กิน เนื้อไดโนเสาร์ ไปขุดดิน ทำไอ้นี่ดีกว่า ทำไอ้เนี่ย ทำฟาร์มดีกว่าทำที่ปลูกผักอ่ะเราต้องการดินเยอะๆขุดดินเข้าไป เอ้าเฮ้ย ออกมาแล้วเหรอเฮ้ยน่ารัก น้องน่ารักจุงเบย น้องตัวนี้เอ้ยไม่กัดเราด้วยดีจังอุ้ยน่ารักอ่ะ น้องน่ารักมากเลย ไอ้นี่ เงี้ เงี้อาปากเงี้เหมือนตุ๊กแกที่ผายเลยไดโนเสาร์อะไรวะ เงี้ แงมแงมแงมโอ้ลุกได้ด้วย น้องลุกได้ด้วยเอาตัวนี้คำราม ใช่ตัวนี้บอกวะ น่าจะใช่แหละ ตุ๊กแกเราอยู่ไหนวะ <laughs> นี่น้องตุ๊กแก เอ้ยไม่กัดเราว่ะโคตรดีเลย ดีมากมากดีมากมากเอ้าเจอลา กดแลกของโอ้ยอุ้ยลาลาเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยหนีก่อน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  ตรงนี้คงจะไม่ตามเรามาสินะ ใช่ไหม ไป จะไปดูว่ามันจะแลกของอะไรได้ นะ ใจเย็นนะพวกไม่กัดเรานะโอเค ใจเย็นๆเดี๋ยวโดนตบ ปุ๊บโอเค โหเราไม่มีมรกตเลยอ่ะ มรกตนี้เอามาจากไหนอ่ะ ช่างแม่งเหอะไปขึ้นข้างบน น้องบินแล้วน้องบินแล้วเนี่ยอยู่บนฟ้าเนี่ย <coughs> ยังไม่ตั้งชื่อน้องเลย อู้น้องไม่กัดแล้วด้วยอุ้ยน้องเฝ้าบ้านดีมากเลยน้องเฝ้าบ้าน <coughs> ไปตัดไม้ดีกว่า ไป เนี่ยพอเราเลี้ยง พวกนี้แล้วมันก็ไม่กัดเราไงโคตรดีมากเลยมาเฝ้าบ้านไป ตัดไม้ ไว้ทำวัตถุดิบต่อไปไว้ทำของต่อไปเพราะเราขาดไม้ตอนนี้ขาดมาก อุ้ยน้องน้องไม่เอานะเดี๋ยวโดนตุ๋ยโอเคเรียบร้อย นี่ไม้เราเยอะนี่หวะแม่งอะไรวะ มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วน้องคำราม เก็บดินก่อน เพื่อไปทำฟาร์ม3 อันพอละมันมืดไปนอนก่อนเดี๋ยวพวก ซอมบี้ออกมาแล้วเดี๋ยวยุ่งเข้าไปใหญ่ๆเดี๋ยวบ้านผมพังบ้านผมยิ่งเปราะบางอยู่ด้วย นะจ้ะ ไปนอน ไปนอน ปึ๊ก เช้าจ้าจ้าวันที่7ดูเสาสีเขียว <coughs> น้องไม่กัดเรานะโอเค ไปหานี่ดีกว่า เรายังขาดแคลนถ่านอยู่เลยขาดแคลนถ่าน ไม่มีถ่านแถวนี้ไม่มีถ่านเลย แต่ไดโนเสาร์เพียบเลยนะ น้องคนนี้ไม่คงไม่ กัดเราหรอกนะ พวกนี้เป็นสัตว์กินพืชทั้งหมดเลย อุ๊บ นี่ไงถ่านเจอแล้ว โคตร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 จบ ไปเอ้ยเจอไข่หนึ่งฟอง หวานเจี๊ยบเอาไปฟักเลยน้องเอาไปฟักเลยน่าจะเป็นไข่ของไอ้คอยาวนี่แหละน่าจะใช่เอ้าเฮ้ย เฮ้ยน้องกระเด้งเอ้ย เอาเตาเล็กเตาเล็กกระจิตลิดเตาเล็กแต่พลังช้างอ่ะ ต่อยทีกระเด้งอุ้ย แม่งกระเด้งว่ะโอ้โหกระโดดโอ้โหแรงเยอะแรงเยอะ แรงเยอะ ดูดิมันจะกัดทำเล็ดเปล่า มันจะชนะได้ไหม คอยาวคำรามแล้วโอ้กระเด้ง ตีแรงจัดน้องตีแรงจัด น้องตีแรงจัดไม่สมที่กับข้าคนนี้เพาะเลี้ยงเจ้าจริงๆ ไล่เหรอน้องไล่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเอาเฮ้ยวางแผนอีกรู้ว่ากัดไม่ตายแน่เลยกัดไปตกน้ำดีกว่าใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละไปลงน้ำไป โห รุนแรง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 จริงๆลงน้ำไป ไป เอาดิถือว่าถ้าลงน้ำได้ถือว่าน้องชนะเอาดิถ้าน้องกัดไม่ตุ๋ยนะไป <laughs> ไอ้กระเด้งกระเด้งไป เด้งไป เอาเชียร์น้องมากเลยน้องจะตกน้ำได้ไหมโอ้โห จ่าเบิลแคลจ่าเบิลเคลครับจ่าเบิลแคลครับผม จ่าเบิลเคล น้องเฝ้าเลยไม่ให้ขึ้นโอ้นักเลงจัด โคตรนักเลงไปดีกว่า เช้าวันที่8นะครับผม นี่ผมมีไอ้นี่แล้ว ผมมีทรอสท็อปเพิง มาดู dungeon ตรงนี้ดีกว่าปะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้มีตัวระเบิด เขาเรียกว่าตัวระเบิดเรียกอะไรนะ creeper ใช่ปะ creeper ขึ้นมาแล้วไงจบชิปไก่แล้วชิปไก่แล้วขึ้นไปก่อนพี่ก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอ้เรามีหมวกน็อกหมวกเดียวเองหมวกทองนะแต่ว่าไปซิงผีมา ไปซิงซอมบี้มา อยากได้ ดินปืนจากมันอ่ะอยากได้ดินปืนจากมันอ่ะอย่าเพิ่งแตกนะอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกใจเย็นเย็น โอ้โห ระเบิดจนได้ไม่ได้ดินปืนมันเลยเสียของมาก อยากได้ดินปืนอ่ะทำไงดีอ่ะ ลงไปข้างล่างดูเผื่อเจอ creeper อีกตัวหนึ่งถ้าเรา creeper ข้างล่างแล้วเราจะหนีได้ไงวะเพราะว่าทาง มันแคบมากเลยเดี๋ยวขอเคลียร์พวกนี้ก่อนมันเกะกะเหลือเกิน อู้ตัวอะไรวะเฮ้ยขึ้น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 เฮ้ย ซอมบี้ อ้าว เสียง skeleton ยิงธนูใส่ซอมบี้มันสู้กันเหรอเพิ่งรู้ว่าซอมบี้สู้กันได้ เอาละใครได้ชนะไอ้น้อง ไม่รู้อะ เฮ้ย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 หลบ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  แอบก่อนยิงไม่โดนไอ้น้องแกแม่นไม่พอไงน้อง ไป เอาโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยกูหาดาบไม่เจอ <laughs> กูหาดาบไม่เจอเอาเจอแล้วเจอดาบฟันฟันฟันแน่ตุยแล้ว กินเนื้อจระเข้หน่อยไหมใช่เนื้อจระเข้เปล่าวะ วางตอนนี้แม่ง อย่าไปดูข้างในเผื่อมันมีอะไรดีอาจจะมีแบบว่า จุด อะไรวะเขาเรียกอะไรไหม จุด spawn ซอมบี้ก็ได้นะเหมือนซอมบี้มันเยอะมากไปแล้ว dungeon นี้มันอยู่ใกล้บ้านมากเลย อุ้ยอย่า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 เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคซอมบี้ชาวบ้านซอมบี้ชาวบ้านตกไปล่วงไปหนึ่งตัวไอ้น้อง แล้วข้างในมีอะไรบ้าง อุ้ย creeper อุ้ยโอ้ชิบหายแล้วชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วอย่าอย่าอย่า โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยการโจมตีที่มองไม่เห็นการโจมตีที่มองไม่เห็น กูจะตุ๋ยไหมเนี่ยอ้าวกูจะการโจมตีที่มองไม่เห็น เอามากูเจอมึงแล้วไอ้ชินี่มา ปรับตุ๋ยไอ้น้องเกือบตุ๋ยยังไงหัวใจเหลือ3ดวง ออกดีกว่าเดี๋ยวตุ๋ย กิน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 อากินเนื้อจระเข้ไปอ้าวซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กอ้าวอ้าวอ้าวอุ๊บปุ๊บอย่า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 ดกหัวใจพี่ยังเหลือน้อยอยู่อย่าเข้ามา เดี๋ยวพี่จะตุ๋ยก่อน ไปสำรวจข้างในกันว่าจะมีอะไรบ้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอซอมบี้หนึ่งตัวว่ะตรงข้างหลังเรา เชียเชียปากก่อนปากก่อนเพื่อความปลอดภัยปากก่อน ปากก่อนปากก่อน ปากก่อนปากก่อนเอาตรงนี้แล้วกันโอเคอุ้ยกูโดนตบแล้วเชยเชยนี่ใจเย็นๆอยู่วะให้กูทำงานก่อนตายไปซะตุ๋ยไปซะมึงอ่ะใจร้อนนัก ลิ้นพันกันละใจร้อนขนาดนี้มึงก็ตุ๋ยไป ไป ฝั่งนี้ไม่มีอะไรวะนะฝั่งมันจะมีอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอตัวอะไรอะ skeleton ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วกูชิบไก่แล้วเอ้ยอย่าอย่าอย่า ตุ๋ยดี ไปสำรวจใหม่ของอยู่ข้างล่างเต็มเลยไปเก็บก่อน ไม่ให้หรอกนะของข้างล่างของที่ แตกไปยิ่งเยอะอยู่ด้วย ไม่ให้หลุดนิ้วมือไปหรอกนะขี้เกียจฟาร์มใหม่ไม่มีอะไรหรอก เอาดิ ปากแม่งเลยเนี่ยเจอทาน ปากแม่งเลย ไม่เอาอะไรเนี่ยโอ้ ช่างแม่งเออปักไว้งั้นแหละไม่ให้มัน จุดที่เป็นจุด spawn ซอมบี้บ้านเราจะได้ปลอดภัยสักหน่อยนึง โอเคเก็บดาบไป แล้วฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ เอ้าอะไรเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์หวังเยอะอุตส่าห์ พีชีพเพื่อจะเข้ามาให้ได้โอ้โห ไม่คุ้มเลยว่ะโอ้ ไม่บาทแล้วผมกดติดตามมาเยอะๆนะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์เยอะๆครับ